สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีดทั้งหมด สี่ เล่มค่ะ มาดูความยาวของมีดแต่ละเล่มกันนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งค่ะ ความยาวเล่มที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะคะ งานหนักใช้ได้เลยนะคะ มีดบินมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะ ตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้ ถ้าซ่อมไม่ได้เปลี่ยนครีมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ยาวรวมของมีดเล่มนี้ จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เล่มที่สองค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบจุดแปด นะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ โชว์ลายไม้ค่ะ สินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ยาวรวมของมีดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เล่มที่สามค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนา เจ็ด มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เป็นแก่นไม้มะเกลือนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ยาวรวมนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ เล่มที่สี่ เล่มสุดท้ายนะคะ เป็นอิโต้หัวตัดนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดห้า ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ส่งฟรีนะคะ ยาวรวมของมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ หกร้อย ส่งฟรีค่ะ มีลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่ฟังแม่ค้ารีวิวไม่ทันนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าทักแชท หรืออยากรู้รายละเอียดของมีดแต่ละเล่มโทรสายตรงได้เลยนะคะ ถ้าฟังไม่ทันนะคะ มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่ม รีวิวทุกเล่มนะคะ สินค้าตรงปกทุกเล่ม ถ้าลูกค้าสนใจทักแชทหรือ add LINE หรือโทรสายตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ